สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับสีนก Channel นะคะ วันนี้ก็มาที่วัดสีดารามนะคะ วันนี้มีงานบวงสรวงแล้วก็เปลี่ยนผ้าฉลองพระองค์ให้ปู่กับย่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มงานนะคะ เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ กำลังจะเดินเข้าไปเนาะ
ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ในอดีต จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พบความแสงสว่าง
พบความแสงสว่าง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปด้วยชอบ
ที่เป็นไปด้วยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
พลันสำเร็จ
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 ทุกสิ่งทุกประการ
ทุกสิ่งทุกประการ
ด้วยเถิ
ด้วยเท
ดิ
ดสา
สาธุอธิษฐานเอาเองเด้อตีความ
ธุ
นิมนต์เจริญจักรพรรดิจักหาจบในเด้อน้อมรับเอา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภารัตทิสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตทิสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุลาโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุลาโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุลาโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆปู เช มิ สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม ผู้คนกำลังจุดธูปถวายขอพรปู่ย่านะคะ โดยจะจุดธูปคนละ9ดอกค่ะ เราไปดูตรงนู้นกัน กำลังฉลองพระองค์หลวงปู่นะคะ ปู่ศรีสุโธนาคราช กำลังแต่ง
ฉลองพระองค์
ฉลองพระองค์ให้เพิ่นเนาะค่ะ
สุดที่
โอ้มองก็บ่เห็น
ใครจุดธูปแล้วนะคะ ที่เหลือนั่งพนมมือนะคะ
โอ้ย
สาธุ
อย่างนั้น เป็นสุด รวมในงาน เดินทางมาแต่ วัด สุดเฮาตะกี้ที่เดือนสกาวได้ ยะ สุดที่เดือนสกาวได้รวบรวมเงินแต่ก่อนน่าสิจำได้เนาะ
หลายเดือนเลยนะ
หลายเดือนมากแต่ว่ามื้อนี้เป็นฤกษ์สันวันดี ก็เลย แฟนคลับเงินแฟนคลับเพิ่นได้รวม
มีแฟนคลับร่วมนำเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น ก็เป็นบุญนำกัน
อิหยัง
เนาะ เอา หมอลำกลับมา <laughs>
เย
เมื่อคืนนี่ ไปเองเลยเด้
ปัมมจาริสุป
ไปเลย
ทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ไปหา ว่าจะมาใส่สลองเพิ่นนี่ล่ะ ช่วยปู่จับหน่อยนะจ๊ะ
กินังปทา
เบิ่งดูพุ่นน่ะท่านผู้ชมดูเบิ่งดูพลังบางอย่าง
กินังมโนกัมมังป
ที่ตรงหันเด้อเบิ่งเด้อ กล่องเหมือนมันภาพมันมีพลังบางอย่างเนาะ
ณิทิเต ปทา
นะฮะเบิ่งกล่องกับมั่วทั้งนี้
ป ทากินาเนกต
ถือไว้ไปน้ำโทรศัพท์ว่าเป็นกัน กับมั่วให้เก่าเด้
วา นรพันตันเต
นี่ท่านผู้ชม นี่ เนาะ
ปทากิเน
สาธุสาธุสาธุเด้อ เบิ่งกล่องดูอยู่ดีกับมั่วไอ้มานี่มานี่นี่
คนมา
นะแต่ว่าดีอันนี้เป็นพลังบางอย่างเห็นป่ะแป๊บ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 คือ ใครว่า
อาจารย์เดี๋ยวค่อยเอากาวสองหนามาติดครับมันจะติดเลยเอากาวสองหนา
มึงเนี่ยคุณเห็นวะ
กาวสองหนามาใส่
ครับ
กาว3M
โทรศัพท์ เป็นบอกคุณอ่ะ
หนุนไปก่อน
สาธุสาธุ
หนุน
เป็นบุญครั้งแรกเนาะ
ไว้มาปรับเอาความถาวรอีก
เลิกงามยามดีนะท่านผู้ชม
เปลี่ยนสุดใหม่เนาะ
เคยฉลองพระองค์พระเครื่อง
ดอกไม้นะจ๊ะ
เอานี่กาว
ดอกไม้มา
เอาบ่กาว
ฉลองพระองค์ในวันกษัตริย์
กาว3M บ่บ่
กษัตริย์ก็สวยสกี้
มันก็บอกว่าฉลองพระองค์เลย
ไปเอิ่นฉลองพระองค์
ฉลององค์
เลี้ยงผาแล้วก่อน โอ้ยังร่องเข้ามาเลย
กษัตริย์แห่งนาคราชเนาะ
เฮงเฮงเนอะ การงานจะเริ่มรู้เรื่องเนอะค่ะ
เอาว่า
การครับอันนี้
เดี๋ยวเขาเอากาวสองหนาติด
มาผู้วายเอ
กันนะคะท่านผู้ชมวันนี้มีโอกาส นะคะได้มา
สาธุสาธุค่ะโอ้มาจากคุณไห้นะคะ มาจากคุณไห้อาจารย์ วันนี้ไม่ต้องไปห้าไก่มาอยู่ใกล้ๆแล้ว
ได้โชคได้ลาภแท้มือนี้
มาเต็มหมดเลยอาจารย์ใหญ่ๆนะ
เบิ่งไงได้อยู่หันพัน
อันนี้ปูสีดารา
พันพัน
ยุพาน
ปู่เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งยุพาน
ยุพานมาสั่น
พันพันลมพัดถึงก่อน
โอ้ลมพัดถึงก่อนเขา
พันเงินน่ะนะพันเงินน่ะนะไปเบิ่ง
พันเงินมาสั่นเอา
เงินเปิดซับ4 8ที่เราเห็นว่า
โอ้ถือแท้
แท้
เพิ่นเอาไป
เต็มพันเงินเห็นว่าพันเงินเห็นว่า
พันเงิน
ไม่ขันน้ำมนต์แหม
พันมากันนะพันมากันนะ
ก่อนสี่เดียว
โอ้พี่ โอ้ยเห็นตะปูเหรออยู่ในนี่ เห็นบ่น่ะเป็นเจดีย์หัว
เออจัง
โอ้ย02 402แต่ว่า
เดี๋ยวให้ยายเดือนเบิ่งก่อนเนาะค่ะเขาจังเข้าไปเบิ่ง
หัวปูว่าเป็นสี
เนาะ
โอ้ยอย่าบังกัน
เดี๋ยว
อย่าบังกันหลายสองคนสองคนไม่รู้
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
กำลังส่องเบิ่งเนาะค่ะ
ให้รูปไปก่อน
เสื้อเหลืองนี่คือมดชาแนลนะคะ อันนี้แม่น เอยเดือนสกาว ค่ะท่านผู้ชมปูก็จะกาวล่าเครื่องสักการะเนาะค่ะ เครื่องไหว้สักการะ น้องผู้
น้ำลายขันน้ำมนต์เลยโชคดีแล้ว
ล่าขันน้ำมนต์เด้อโอ้ยนกไปท้ายบ้างทีนี่เกือบบ่ทัน
จักใส่ โอ้ เลี้ยงมัน
ไปเบิ่งใหม่บ่ค่ะอ๋อปะเฮาไปเบิ่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ปูล่าแล้ว ไม่ย่างไปย่างกลับมาอยู่
เปิดไม่บ่
ถ้ารูป
ใช่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่น
เปลี่ยนรูปบ่
เพิ่นเกาะกันซะมัน
เพิ่นกอกันกัน
เขายังหมุนอยู่
เพิ่นยังหมุนอยู่ค่ะ เราจะเข้าไปเบิ่ง เปลี่ยนบ่ยาย
เพิ่นกำลังเกาะกัน
เดี๋ยวเรารอระหว่างรอนะคะ
เลขศูนย์
ยังบ่นิ่ง ยังหมุนอยู่
เริ่มเกาะแล้ว เริ่มจะเกาะกันแล้ว เริ่มจะเกาะกันแล้ว
หลังจากที่ปูล่ามันบ่
เดี๋ยวปลูกทำพิธี
โอ้เห็นอยู่ดิ
ขอขมาล่า โอ้
เห็นนำกันบ่ ไปบังบ่ ไปบังก็ยับเขาเด้อ
ยังหมุนอยู่
หมุนนิดนิดเริ่มเกาะแล้ว
ค่ะ
นั่นไปดูไป นิ่งไป
ที่เป็นเลขหยังเนาะบัดนี้ตัวนั้น เอ้าเข้าไปเป็นเลขเด้อเอายับเข้ากันแล้วบัดนี้ ยับเข้ากันแล้ว ยับแล้ว ยับแล้วยับแล้ว
เป๊ะแล้วไป
จอดแล้วบัดนี้จอดแล้ว
เนาะ
จอดจอดจอด
ไปเขาหุ้มน้ำมันไม่ใช่
จอด
เขาหุ้ม
จอดกันแล้วบัดนี้
ทายน้ำแน่บัด
อยู่แล้ว เป็น09นี่ศูนย์นี่เก้า นี่ศูนย์นี่หกได้ แม่น เป็นตัวใดแม่น
อยู่แล้วนี่
อยู่แล้ว
อยู่แล้ววันนี้เนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อยู่แล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็น09
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มีเลขศูนย์อยู่แล้วนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาเข้าไปซิด
สัมพุทธัสสะ
โอ้ปั่นเลี่ยงกันไว้บัดนี้
สาธุ
09
คือจังสี่สามตัวนี่
นั่นแหละ09แล้วก็หนึ่งบัดตัวนี้
จิตตัง
เป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ด
อาหัง
กอดกันคัก
วันทา
มา
เป็นหนึ่ง
นาคาธิบดี สี สุทโธ
091นี่เป็นเจ็ดอยู่
ปูเช มิ
เป็นศูนย์ แม่น
10 นิ้วพนม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะกะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะ
091
ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันเนาะค่ะ
อธิษฐาน